การนมัสการพระอาจารย์ใหญ่ผมกลับไปฝึกนั่งกรรมฐานที่บ้านแล้วมีเพื่อนมาเห็น เลยถามผมว่าทำอะไรผมบอกว่าจะได้มีสติเพราะว่าพระบอกมาแต่ผมก็มีสติเรียนหนังสือได้ดีขึ้นด้วยครับพระอาจารย์ใหญ่และผมก็มีจิตที่ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ทะเลาะกับตาและยายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เด็กชายขุนน่านเตชะพิมพ์สาธุโมทนาด้วยนะเข้าวัดตั้งแต่เด็ก แต่เล็กแต่น้อยนะนี่แหละเป็นเครื่องที่จะช่วยหนูได้ในอนาคต ที่จะทำให้หนูได้เจริญเติบโตในวันข้างหน้านะลูกนะ กราบนมัสการเวลาผมนั่งเจริญสติทำไมชอบรู้สึกว่ามีความหนาว ทั้งๆที่อากาศก็ปกติเด็กชายปิยณัฐรัมมนา อันนี้เป็นเด็กที่เคยมาบวชเณรนะแล้วหลังจากสึกไปแล้วเขาก็ยังแวะมาปฏิบัติกรรมฐานเสาร์อาทิตย์มาอยู่วัดอะไรเงี้ยนะ น่าชื่นชมนะนะ คืออย่างนี้อาการที่มีอาการ ข้างในรู้สึกหนาวทั้งๆที่อากาศข้างนอกไม่หนาวเนี่ย เป็นอาการของธาตุไฟนะธาตุไฟ นะก็กำหนด รู้หนอก็ได้ลูกนะจะร้อยครั้งพันครั้งสิบครั้งหมื่นครั้งก็แล้วแต่นะลูกนะกำหนดไปจนกว่าจะเห็นความดับไปนะ อันนี้จะมีคำถามของเด็ก สี่คำถามนะเหลืออีกสองคำถาม ตอนเดินกรรมฐานรู้สึกเวียนศีรษะผมกำหนดว่ารู้หนอแทนเวียนหนอได้ไหมครับจากเด็กชายชินวัฒน์ช่างเหล็กวัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตันอีนได้ลูกไม่มีปัญหาอะไรเพราะรู้หนอเป็นการ เขาเรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ทุกอาการที่ปรากฏ นะเราใช้ได้ทุกๆอย่างเหมือนกันรู้หนอเนี่ยนะลูกนะ ผมมาวัดแล้วทำให้ผมสวดมนต์อิติปิโสและมหาเมตตาใหญ่ ได้จนครบเพราะว่ามีสติดีขึ้น ผมจึงชอบมาวัดขอรับพระอาจารย์ใหญ่เด็กชายภูริพัฒน์เตชะพิมพ์วัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตันเอน มาเถอะลูกวัดไม่มีพิษมีภัยหรอกลูกนะมาได้เลยนะ นะมาไหว้พระสวดมนต์มาเดินเล่นวิ่งเล่นอยู่ในวัดนี่ก็ยังดี นะ คลุกคลีอยู่กับพระเนี่ยไม่มีทางเสียหายนะพระท่านก็พาเราไปในทางกุศลนะลูกนะ ก็ขอขอบคุณพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ดูแลลูกๆหลานๆชาวอำเภอปัวจังหวัดน่านเรานะครับเพราะว่า เด็กๆเหล่านี้นะครับจะได้เติบโตไป อย่างมีคุณภาพนะครับนะขอบคุณทุกรูปทุกท่านจริงๆนะแม่ชีด้วยนะ